สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ช่อง ThunDER_X นะครับแต่วันนี้ผมจะมาทำตามที่คนดูเขาถามกันนะครับว่า เข้าเซิร์ฟ Q&A ยังไงนั่นเองนะฮะเพราะงั้นวันนี้ผมมีคำตอบนะฮะแล้วก็แก้บั๊กหมีฟ้าแก้ยังไงนะครับผม อันดับแรกนะครับไปที่คลังนะครับ เสร็จปุ๊บมาที่ DIL นะครับ Property นะคุณสมบัตินั่นเอง Beta Select the beta you would like to opt into นะครับ ก็คือ เลือก เครือข่ายเบต้าที่คุณเลือกเครือข่ายเบต้าที่คุณต้องการจะเข้าร่วมนะครับ กดคลิกมาปุ๊บ แล้วก็นี่ครับ อันที่ 3 เลย ง่ายๆ แค่นี้เองฮะเหมือนเข้า EVMA เลย แล้วก็จะมีในกรณีแก้บั๊ก อันนี้นะฮะ แก้บั๊กหมีฟ้ากด property ไปที่ไฟล์ภายในเครื่องนะครับ เสร็จปุ๊บ Easy Anti Cheat นะฮะ กดคลิกขวาและ delete ทิ้งได้เลยนะครับผม เนี่ย อันเนี้ยกดคลิกขวา delete ทิ้ง เสร็จปุ๊บมากดซ่อมไฟล์ตรงนี้นะครับผม ซ่อมแซมไฟล์นะครับ หลังจากนั้นก็ลองเข้าเกมดูนะฮะ ถ้าไม่ชัวร์ก็ลองปิด Steam แล้วเปิดใหม่ดูนะครับ คราวนี้ก็จะเล่นได้แล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าคลิปหน้าจะเป็นต้องการให้เป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมาด้วยนะครับผมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่วย กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
Fight back. Or will you fucking fight back?